พอได้อ่านหนังสือ Areeya Metaya มันเหมือนเข็มทิศชีวิตที่พาเรากลับบ้านอย่างแท้จริงทุกครั้งที่เราปฏิบัติธรรมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าปลงสังขารนะแต่เราก็ยังไม่รู้ความหมายว่าฉันจะใช้ชีวิตสุดท้ายได้อย่างไรจนได้อ่านหนังสือ Areeya Metaya แต่ละบทบริบทมันรู้สึกว่าหนังสือเนี้ยมันถ่ายทอดจากธรรมะที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องตระหนักรู้ด้วยตัวเราเองทุกเรื่องราวในหนังสือมันต้องเอามาลงมือทำลงมามีประสบการณ์มันคือเรื่องจริงในชีวิตที่สำหรับส้มนะไม่มีใครถ่ายทอดได้ชัดเจนได้ขนาดนี้มันว้าวและเราอ่านมาจนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาถึงขั้นสุดท้ายที่บอกว่ารักคนที่เป็นศัตรูกัน Areeya Metaya ได้เขียนเข็มทิศไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะต้องเป็นความรักพอได้ลงมือทำเหมือนอย่างที่ในหนังสือเขียนปรากฏว่าสิ่งที่มันกระทบในใจเรา มันแทงทะลุจนหัวใจเราเบิกบานเบ่งบานเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์เหมือนหัวใจเราเต้นระบำนี่มันคือผลลัพธ์จากการที่เราได้อ่าน Areeya Metaya เนื่องจากว่าเรามีเข็มทิศที่จะไปต่อและเราเลือกที่จะลงมือทำวันนี้ถ้าใครหลายๆคนที่มีดวงจิตที่ปรารถนาที่จะกลับบ้านของตัวเองอย่างแท้จริงและเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่เบิกบานคุณลองใช้หัวใจอ่านหนังสือ Areeya Metaya ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ส้มพูดทั้งหมดแต่คุณจงใช้หัวใจของคุณในการเป็นแสงสว่างให้ตัวคุณเองและเมื่อคุณประจักษ์ในแสงสว่างของตัวคุณเองแล้วคุณจะรักตัวเองรัก Areeya Metaya และรักผู้คนบนโลกใบนี้แบบไม่มีประมาณเหมือนที่ Areeya Metaya เหมือนดวงดาราที่สุขสว่างถึงเวลาแล้วที่ทุกคนทุกมุมโลกจะได้พบ Areeya Metaya เพราะคุณคือดวงดาราแห่งจักรวาล